นี่คือการตัดแว่น progressive ที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลยครับ หลังจากที่มีปัญหาสายตายาว มัธยาคือร้านแว่นตาที่ควบคุมมาตรฐานโดยจักษุแพทย์และตัดแว่นโดยทีมนักทัศนมาตรเป็นการลงทุนกับสายตาที่คุ้มค่าที่สุดเลยครับ
อยากตัดแว่นตา progressive ต้องมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์
งั้นมาดูอีกข่าวหนึ่งดีกว่า
อ่ะ ได้เลย
รัฐคุมราคายา กระทบหุ้นโรงพยาบาลไหม
อา เออ นะครับนะ อันเนี้ยนะเราก็คิดว่า
อา
เฮ้ย มันควรต้องกระทบเลยใช่ไหม
เนื้อ
ต้องบอกก่อนว่าก็นโย
เออเนื้อข่าวมันเป็นยังไง
เออ นโยบายนี้เล่าให้ฟังก่อนว่านโยบายหลักๆเนี่ยก็มีอยู่สองข้อใช่ไหมครับที่เอ่อท่านสุปจีเนี่ยเอ่อได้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 แถลงไว้นะครับก็คือหนึ่งเนี่ยก็โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยต้องเปิดเผยราคายาอ่าเปิดเผยราคายานะครับนะเอ่อเพื่อให้เอ่อคนไข้เนี่ยสามารถมีทางเลือกไปซื้อยาที่ข้างนอกโรงพยาบาลได้อ่าก็หมายถึงร้านขายยานั่นแหละนะประมาณนี้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองเนี่ย
ครับ อืม อืม
<coughs> ก็คือเอ่อตั้งเป้าที่จะคุมราคายาเลยอ่าคุมราคายาและเวชภัณฑ์เลยนะครับนะในโรงพยาบาลเอกชนเลยเพื่อลดภาระของเอ่อผู้บริโภคหรือว่าคนไข้นั่นแหละนะครับประมาณนี้นะครับ
อืม
<coughs> ทีนี้เอ่อหลังจากที่ท่านสุปจีก็ก็ประกาศแล้วเนี่ยนะครับนะก็สิ่งที่น่าสนใจคือราคาหุ้นอ่าราคาหุ้นเนี่ยกลุ่มโรงพยาบาลนะราคาหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลนะครับนะไม่มีโรงพยาบาลไหนหุ้นปรับตัวลงเลยแม้แต่โรงพยาบาลเดียว
อืม อืม
<laughs> เช็คมาหมดแล้วนะทั้งโรงพยาบาลเอกชนแพงๆโรงพยาบาลเอกชนกลางๆเอ่อโรงพยาบาลเอกชนที่เป็น
อืม
<coughs> รับประกันสังคมด้วยอะไรเงี้ยไม่มีโรงพยาบาลไหนปรับตัวลดลงเลยสักโรงพยาบาลเดียวเออข้อนี้น่าสนใจมาก <laughs> ว่ามันเป็นไปได้ไงวะนะเพราะว่าเฮ้ยมันดูเผินๆแล้วเนี่ยมันน่าจะได้รับผลกระทบเชิงลบชัวร์ๆไม่ใช่เหรอ
เออ อืม
ใช่ไหมเออมันดูชัวร์ๆมากเลยนะครับนะทีนี้พี่แชร์แบบนี้แล้วกันอ่านี่ๆที่เบิร์ดแชร์ให้ดูหน้าหน้าจอให้ดูนะครับว่านี่ข้อหนึ่งคือเปิดเผยราคายาอย่างชัดเจนนะซึ่งเอาแค่ข้อหนึ่งเนี่ยมันก็ควรจะต้องกระทบเชิงลบจากกับโรงพยาบาลจริงปะแล้วก็เอ่อส่งผลเชิงบวกต่อร้านขายยาซึ่งโอเคร้านขายยาเนี่ยบวกจริงนะซึ่งร้านขายยาจริงๆในในในตลาดหุ้นมีแค่มีแค่ตัวเดียวที่เป็นตัวเพียวๆนะก็คือ
อืม
Health Lead
อืม อืม
ก็คือ Health Lead อ่านะครับก็ Health Lead เนี่ยบวกไป หกเปอร์เซ็นต์ กว่าโอ้วันเดียวเลยอ่าบวก
อืม
หกเปอร์เซ็นต์ กว่าเลยซึ่งอันนี้ชัดเจนนะบวกจริงนะบวกจริงนะครับแต่ว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยกลับไม่ลบเลยนะครับนี่ซึ่งใน <coughs> ในเนื้อข่าวเนี่ยก็มีบอกด้วยว่าโรงพยาบาลไหนเข้าเข้าร่วมบ้างแล้วนะซึ่งซึ่งโรงพยาบาลที่เข้าร่วมเนี่ยนะพวกวิภาพวก บี ดี เอ็ม เอส พวกเอ่อ บี ซี เอช อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ลบด้วย <laughs> ก็ไม่ลบด้วย
อืม
เออก็ไม่ลบด้วยหุ้นก็ไม่ลบด้วยนะครับนะแล้วก็ก็ข้อสองเนี่ยก็น่าสนใจนะครับก็ข้อสองก็คือตั้งใจจะลดลดราคายาเลยเนี่ยเนี่ยคุมราคายาเนี่ยคุมต้นทุนราคายาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นอะไรพวกนี้นะก็อันนี้มันดูเหมือนกับว่า <coughs> มันดูเหมือนกับว่าเป็นการกระทบต่อโรงพยาบาลด้วยใช่ไหมครับประมาณนี้นะทีนี้มาคุยกันว่าเรื่องความเห็นแล้วคราวนี้นะอันนี้คือแฟกต์แล้วนะต่อมาเรื่องความเห็น ความเห็นส่วนตัวเนี่ยว่าทำไมหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยถึงไม่ปรับตัวลดลงเลยอ่านะครับ
อืม
ข้อแรกเนี่ย พี่ <coughs> คิดว่าอย่างนี้เบิร์ต โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเอาเอาเอานี้เอ๊ะเดี๋ยวก่อนจากเรื่องความเห็นนะเอามาเรื่องเข้าใจโครงสร้างก่อนแล้วกันนะโครงสร้างรายได้ของโรงพยาบาลเอกชนก่อนแล้วกันเบิร์ตนะ
อืม
โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะครับโครงสร้างรายได้จริงๆเนี่ยหลักๆก็มีหลายมิตินะหลายมิตินะครับเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนมิติหนึ่งก่อนคือคนไข้เนี่ยมาแล้วกลับกลับมาแล้วนอนค้าง อ่ามาแล้วกลับกลับมาแล้วนอนค้างนะครับมาแล้วนอนกลับเอ้ยมาแล้วกลับเนี่ยก็คือ โอ พี ดี
อืม
โอ พี ดี อ่า outpatient นะก็คือ เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆที่เราแบบโอ้โหไม่เจ็บหนักขนาดที่ต้องนอนพักอะไรอย่างเงี้ยต้องให้หมอดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยไม่ต้องนะครับนะ
อืม
อันนี้เรื่อง โอ พี ดี ซึ่ง โอ พี ดี เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น doctor fee ก็คือค่าหมอที่เราไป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 เขาเรียกปรึกษาเขาใช่ไหมครับนะกับค่ายา และค่าเวชภัณฑ์ต่างๆหากมีถ้ามีโอเคไหมครับค่าอุปกรณ์เนี่ยจะน้อย
อืม อืม
<coughs> นะพวกตรวจนู่นตรวจนี่เงี้ยจะน้อยอ่าเพราะว่าส่วนมากเนี่ยมันเป็นมันเป็นเบาไงใช่ไหมเป็นเบาไงก็ตรวจไม่เยอะนะครับนี่คือ โอ พี ดี ซึ่งโดยธรรมชาตินะเบิร์ตนะ โรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็แล้วกันนะครับ โอ พี ดี เนี่ยสัดส่วนรายได้เนี่ยจะน้อยกว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่าส่วนใหญ่จะน้อยกว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่าที่เรียกว่า ไอ พี ดี นะ inpatient inpatient เนี่ยก็เป็นคนไข้ที่ต้องนอนค้างคืนต้องนอนค้างคืนอ่าต้องนอนค้างคืนทีนี้
อืม
เอ่อดังนั้นเนี่ยพอนอนค้างคืนเนี่ยมันอารมณ์โทษนะมันเหมือนโรงแรมอ่ะเบิร์ตที่มันต้องแบบนอนค้างคืนปุ๊บเนี่ยมันมีค่าสถานที่ใช่ไหมอ่า
อืม
แล้วก็อาจจะมีเอ่อการทรีทเมนต์ที่เอ่อมากกว่า โอ พี ดี ทั่วไปเช่นบางคนก็ต้องมีให้น้ำเกลือให้ยาทางสายสายอะไรเนี้ยเขาเรียกสายอะไรสักอย่างนึงนะประมาณนี้นะครับ
อืม
ทางเส้นเลือดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับให้ยาทางเส้นเลือดนะครับแล้วก็อาจจะมีเครื่องเอ่อเครื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มเติมเช่นเครื่องช่วยหายใจบลาบลาบลาอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะประมาณนี้นะก็ทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยของ ไอ พี ดี เนี่ยมันสูงมากๆกว่า โอ พี ดี เยอะอ่ากว่า โอ พี ดี เยอะบวกค่าห้องเข้าไปอีกต่างหากใช่ไหมครับอ่าก็หลักๆนะหลักๆเนี่ยโครงสร้างของ
อืม
ไอ พี ดี เนี่ยก็จะมีเอ่อค่าห้องพักตัวหนึ่งอ่า
อืม
ค่าหมอตัวหนึ่งอ่าค่าเอ่อการดูแลของพยาบาลแล้วก็ค่าอุปกรณ์แล้วก็ค่ายาเนี่ยก็จะมีหลายหลายอย่างรวมกันอ่านะครับทีนี้
อืม อืม
แน่นอนว่าราคายาเนี่ยนะก็เป็นเอ่อตัวหนึ่งที่ที่ก็สำคัญ ที่ก็สำคัญอ่านะซึ่งต้องบอกเลยว่า
อืม
ทีนี้รายในรายได้ของโรงพยาบาลเนี่ยไอตัว doctor fee เนี่ยมันเป็นสิ่งที่โดยปกติแล้วนะโรงพยาบาลเนี่ยต้องส่งมอบ doctor fee เนี่ยไปให้หมอหมดเลย อ่าไปให้หมอหมดเลยหรือเกือบหมดว่าก็ว่ากันอย่างนี้แล้วกันนะครับนะแล้วแต่ละบางโรงพยาบาลนะครับก็ส่วนมากเนี่ยต้องส่งค่า
อืม
doctor fee เนี่ยให้หมอหมดเลยดังนั้นเนี่ย <coughs> ตรงเนี้ยเป็นนับเป็นรายได้ของโรงพยาบาลก็จริงแต่ อาจจะไม่ใช่ไม่มีกำไรเลยเพราะว่าต้องส่งต่อให้หมอหมดเลย
อืม
นึกออกไหมต้องส่งต่อให้หมอหมดเลยอ่านะครับนะดังนั้นก้อนนี้ตัดทิ้งก่อนตัดทิ้งก่อนอ่าก็เพราะว่ามันไม่ใช่กำไรของโรงพยาบาลไงใช่ไหมครับ
อืม อืม
<coughs> แต่ว่าแน่นอนว่าโรงพยาบาลเนี่ยก็มีอะไรบ้างมีต้นทุนนะครับมี facility อ่ามีแบบโอ้โหสิ่งปลูกสร้างนู่นนี่นั่นนู่นมีแผนกนู้นแผนกนี้อ่าให้ให้ดูแลซึ่งโดยธรรมชาติโรงพยาบาลอะเบิร์ตมันจะมีการที่เขาเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลได้เนี่ยนะมันมีมาตรฐานสูงมากอ่าต้องเช่นต้องมี
อืม อืม
อี อาร์ นะอ่า emergency room นะอ่าต้องมีแบบแผนกเนี้ยแผนกแบบเอ่อดูแลพวกอุบัติเหตุพวกอะไรอย่างเงี้ย emergency อ่ะนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นก็
อืม
<coughs> ซึ่งส่วนใหญ่นะครับเบิร์ตทำเข้าใจก่อนนะส่วนใหญ่เนี่ยแผนกในโรงพยาบาลเนี่ยเบิร์ตไม่ใช่ทุกแผนกจะกำไรนะ
อืม
ไม่ใช่ทุกแผนกจะกำไรนะส่วนใหญ่ อี อาร์ เนี่ยขาดทุนส่วนใหญ่อี
อืม
อาร์ ขาดทุนเพราะ อี อาร์ เนี่ยโทษนะปฏิเสธคนไข้ไม่ได้อ่า
อืม
คือเหมือนว่าคนไข้จะมีตังค์ไม่มีตังค์ไม่รู้ปฏิเสธคนไข้ไม่ได้เก็ตไหมอ่าดังนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นแผนกที่มักจะขาดทุนมักจะขาดทุนนะไม่ไม่เสมอไปทุกโรงพยาบาลนะเบิร์ตนะแต่ว่าส่วนใหญ่มักจะขาดทุนนะแต่บางโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องยนต์ทำกำไรที่ดีก็ได้ในฝั่งที่แบบว่าการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเมืองท่องเที่ยวอย่างเงี้ยอาจจะแบบกำไรดีอ่าแต่โรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็เอ่อ
อืม อืม อืม
อี อาร์ เนี่ยอาจจะขาดทุนก็ได้อย่างเงี้ยให้เห็นภาพก่อนว่าแผนกในโรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีหลายๆแผนกซึ่งคำว่าโรงพยาบาลเนี่ยแปลว่าต้องมีครบถ้วนทุกแผนก
อืม
ต้องมีครบทุกแผนกอ่าแต่ว่านี้ก็อยู่ที่ชั้นของโรงพยาบาลอีกนะก็มีอีกว่าเป็นโรงพยาบาลที่แบบเอ่อซับซ้อนหรือไม่ซับซ้อนอะไรเงี้ยก็ว่ากันอีกเรื่องนึงอ่านะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยต้องมีแผนกที่มันเป็นโรคทั่วไปอะเบิร์ตส่วนใหญ่ครบถ้วนซึ่งไม่ใช่ทุกแผนกเนี่ยพอนี้พอครบนี่แปลว่าอะไรพอมีแผนกครบแปลว่าต้องมีหมอประจำ
อืม อืม
อ่าไม่ไม่ไม่มีหมอไม่ได้อย่างเงี้ยต้องมีหมอประจำพอมีหมอหมอพอมีหมอประจำมีต้นทุนไหมมีเงินเดือนไหมมีอ่าแต่ถ้าคนไข้น้อยล่ะเห็นภาพไหมก็ขาดทุนอีก
อืม
ก็ขาดทุนอีกอ่าให้เห็นภาพก่อนดังนั้นเนี่ยโครงสร้างต้นทุนของโรงพยาบาลเนี่ยมันมันมีทั้งโครงสร้างต้นทุนเอ่อเกี่ยวกับเอ่อสิ่งปลูกสร้างอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็ค่าหมอค่าพยาบาลที่อาจจะต้อง standby ไว้โดยที่เอ่อคนไข้อาจจะน้อยหรือว่าคนไข้อาจจะมีตังตังจ่ายบ้างไม่มีตังจ่ายบ้างก็ขาดทุนในบางแผนกอ่าให้เห็นภาพก่อนในบางแผนก
อืม
ซึ่ง <coughs> ในแผนกที่โรงพยาบาลเนี่ยพูดตรงๆนะทำกำไรจริงๆอ่ะมันคือ ไอ พี ดี มันคือ ไอ พี ดี
อืม
อ่ะแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือหลักๆเนี่ยตัวที่ทำกำไรจริงๆนะคือค่ายา
อืม
คือค่ายาอ่าแล้วก็อาจจะเป็นค่าห้องบางส่วนนะค่าห้องบางส่วนอ่าตอนหลักๆคือค่ายาค่ายานะครับ
อัน อันนี้พี่รู้จากอะไรว่า
ทีนี้
ค่ายาเป็นตัวที่ส่วนใหญ่ทำกำไร มาจากตรงเนี้ย
อ้าวก็อ้าวมันก็มันไม่มีค่าอื่นแล้วอะเบิร์ตก็ในในใน billing ที่เราไปหาหมอเนี่ยมันก็มี doctor fee แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นค่ายาเบิร์ตสังเกตปะล่ะ
อา ใช่ ๆ
อ้าว <chuckles> ก็ถ้าถ้ามันไม่ได้จากยามันได้จากอะไรล่ะนึกออกในเมื่อ
เออ
doctor fee มันต้องมันต้องส่งต่อไปให้คุณหมอไง
เออๆๆต้องให้หมอ
เออนึกออกไหมมันไม่มีเครื่องยนต์ที่จะทำกำไรแล้วอะเบิร์ตมีแต่ค่ายาเป็นหลักอะกับค่าเวชภัณฑ์อะก็มันคือคือกันนะนะยากับเวชภัณฑ์มันคือคือกันอะเออประมาณเนี้ย
อืม อืม เออ ๆ
ให้เห็นภาพว่า ต้องเข้าใจโครงสร้างเนี่ยพวกนี้ก่อนดังนั้นเนี่ยมันถึงจะคุยรู้เรื่องเพราะบางทีอะเบิร์ตถ้าเราแบบแค่ฟังอย่างเงี้ยแล้วก็บอกอุ้ยโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนนะมึงเจ๊งแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะพี่คิดว่าอันเนี้ยมันก็
อืม
มันก็ด่วนสรุปไปไงถูกต้องปะด่วนสรุปไปไงนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอเรามาเข้าใจเรื่องโครงสร้างธุรกิจมากขึ้นแล้วเนี่ยทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นว่าแล้ว
อืมอืม
<coughs> มันเป็นไปได้จริงๆมากน้อยแค่ไหนอ่ะทีนี้อันนี้คือพูดเรื่องโรงพยาบาลก่อนนะจากนั้นพี่จะมาพูดเรื่องคนไข้บ้างคำถาม
อืม
คนไข้เนี่ยพี่ว่ามีหลายกลุ่มเหมือนกันเบิร์ตมีหลายกลุ่มเหมือนกันแต่เอาง่ายๆสองกลุ่มก่อนสองกลุ่มกลุ่มนึงเนี่ยคือกลุ่มที่ซีเรียสเรื่องค่ายาอ่ากลุ่มนึงเนี่ยซีเรียสค่ายาคำถามต้องถามก่อนว่ามีใครบ้างมีเพื่อนๆนะใครบ้างเนี่ยช่วยอยากให้เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ด้วยให้เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ด้วยอยากรู้อยากรู้
อืม อืม
feedback อยากรู้ feedback นะครับว่าปัจจุบันเนี้ยตั้งแต่ก่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยคุณศุภจีเนี่ยเขาแถลงนโยบายเนี่ยมีใครบ้างที่ขอคุณหมอเนี่ยซื้อยาข้างนอกบ้างอ่า มีใครบ้างที่ขอคุณหมอเนี่ยซื้อยาข้างนอกบ้างนะอยากให้ช่วยแชร์หน่อยนะเหตุผลที่พูดแบบนี้เป็นเพราะว่าคนที่ซีเรียสเรื่องค่ายาเนี่ยเราเนี่ยสามารถขอคุณหมอเนี่ยซื้อยาข้างนอกได้ตั้งแต่แรกแล้วได้แต่ไหนแต่ไรแล้วถูกต้องไหมอ่าซึ่งที่ที่พูดได้เนี่ยเป็นเพราะอะไรเพราะตัวเองเคยขอมาแล้วเหมือนกันตัวเองเคยขอมาแล้วเหมือนกันอ่าประมาณนี้นะดังนั้นเนี่ย
อืม แสดงว่าครั้งนั้นเขาก็จะไม่ค่อยได้กำไรจากพี่เหรอ?
ก็ประมาณนั้นก็ประมาณนั้นใช่ก็จะมีอย่างอื่นอาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยอะไรเงี้ยพวกค่าตรวจค่าอะไรเงี้ยอันนี้มันเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมค่าตรวจอะจริงไหมครับสกงสแกนเอ่อเอ็กซเรย์อะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าค่ายาเนี่ยเราขอซื้อข้างนอกได้ใช่ใช่เลย
อืม แล้วเวลาพี่ขอนี่พี่ขอบางตัว เวลาจะซื้ออะ หรือ ข ซื้อเองหมดเลย ส่วนใหญ่
ก็อาจจะขอบางตัวที่คิดว่าที่คิดว่าเราน่าจะที่คิดว่าเราน่าจะซื้อได้ง่ายๆ
แต่ทั้งที่ประกันมันก็
เออ
พี่ก็มีประกันนะ
ไม่สิไม่สิถ้ามีประกันเราไม่ขอแล้วสิเบิร์ตไอตอนแบบว่าตอนที่แบบไม่ไม่มีประกันอะไรอย่างงี้สิตอนที่มีประกันก็ไม่ขอแล้วสิเบิร์ตมันก็ได้หมดอยู่แล้ว
อืม อ๋อ เออ เออ แต่บางทีมีประกันก็เกินอีกอะ
เขาก็หมดอยู่แล้ว อะไรนะ
มีประกัน ไอ้ ยาบางตัวก็ไม่ ไม่ คัฟเวอร์ อะไรอย่างงี้ ก็มีนะ
อ๋อของพี่ไม่เคยมี
อ๋อ เออ
เออเออไม่เคยมีถ้าถ้าถ้าเคยมีก็คงขอแหละเบิร์ตนึกออกไหมถ้ามีนะเออแต่ของพี่ไม่เคยมีก็เลยไม่ไม่ไม่เคยขอแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ซื้อประกันสุขภาพมาตั้งนานแล้วนะไม่ไม่ได้ซื้อมานานพี่เพิ่งซื้อมาไม่กี่ปีนี้เองเบิร์ตงั้นก่อนหน้านั้นน่ะพี่ขอหมอซื้อซื้อยาข้างนอกเองตั้งนานแล้ว
อือ ๆ ๆ เออ อืม อืม
ตั้งนานแล้วเนี่ยอยากเลยอยากรู้ว่าเอ๊ะมีเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ขอซื้อขอคุณหมอซื้อยาข้างนอกมามาบ้างก็เลยช่วย
อือ ๆ
feedback กันหน่อยเออประมาณเนี้ยเพราะพี่คิดว่าคนกลุ่มนี้ก็มีโอกาสไงเบิร์ตที่เขาจะขออยู่แล้วขออยู่แล้ว
อืม อืม
อ่าขออยู่แล้วอ่าขออยู่แล้วอ่าประเด็นนะดังนั้นแน่คนกลุ่มนี้กับนโยบายนี้ก็อาจจะกระทบน้อยลงจริงไหมจริงไหมอ่าเพราะเขาขออยู่แล้วไงอ่ะมากลุ่มที่สองบ้าง
อืม อืม
กลุ่มที่สองเนี่ยพี่คิดว่าขอน้อย เหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่า เอ่อ พี่คิดว่าคนกลุ่มเนี้ยก็อาจจะรู้สึกว่า อ้าว อย่าลืมนะว่าโรงพยาบาลเอกชนที่พรีเมียม พรีเมียมหน่อยเนี่ย เราไม่ได้แค่จ่ายค่ายาแพงนะ Key point เนี่ยเราไม่ได้จ่ายแค่ค่ายานะเบิร์ต เราจ่ายค่าบริการหลายๆอย่าง ที่เขาเนี่ยเอื้ออำนวยให้เรา อำนวยความสะดวกให้เราถูกต้องไหมครับ อ่านะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบความสะดวกสบายเรื่องของการรอคิวของการ <coughs> อะไรอีกดีอะ ไม่รู้ดิของการต้อนรับของการบริการ
บริการ
เออ พยาบม อะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้นะ เอื้อ เอื้อเอื้อเฟื้อ
อือๆ ๆ
อะไรว่าความสะดวกอะไรพวกนี้นะ ประมาณนี้ทำให้
อือ ๆ
เราก็สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ย พวกนี้มันก็มีต้นทุนจริงป่ะ อ่า นะ พี่ว่าคนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่รู้สึกว่า เอ้ย ก็มันก็ trade off กัน ระหว่างค่ายากับค่าบริการต่างๆที่เขาได้รับอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ขอซื้อยาข้างนอก อ่า แล้วก็อีกประเด็นนึงก็คือยาบางตัวเนี่ยไม่ได้หาซื้อง่าย ต้องเข้าใจก่อนว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยที่เขาจ่ายยาแพงๆเนี่ยส่วนหนึ่งแล้วกันนะ ส่วนหนึ่งคือเขาจ่ายยาที่แพงอยู่แล้วด้วย เป็นยาแพงอยู่แล้วด้วย
อืม
เช่นเป็นยา original อ่า ถ้าเราเคยได้ยินกันจะมีเรียกกันง่ายๆแล้วกันนะ ยาก๊อปกับยา original ก็แล้วกันนะครับ ยาก๊อปเนี่ยก็เป็นยาที่แบบว่า
อืม
<coughs> ยาเทียบเคียง แต่ยา original เนี่ยถูกธรรมชาติแล้วจะแพงกว่ายายาก๊อปเนี่ยหลายเท่าอยู่แล้ว อ่า แต่ว่าโอเค ต้องยอมรับก่อนว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็บวกไปอีกหลายเท่า <laughs> ก็บวกไปอีกหลายเท่า
อืม
อ่า นะ ประมาณ ประมาณนี้นะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าไอ้ยา original พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ออกฤทธิ์ค่อนข้างดี ออกฤทธิ์ค่อนข้างดี อ่า แล้วก็ เอ่อ <coughs> มันก็มักจะ เขาเรียกว่าไงดี ยา original นะ ก็มักจะหาซื้อยากเช่นเดียวกัน เออ ไม่ได้หาซื้อง่ายนะ คือร้านขายยาทั่วไปที่เราเห็นตามในหมู่บ้านอย่างเงี้ย เป็นแบบสี่ซ้าห้าร้านเนี่ยในซอยเดียวกันเลยอย่างเงี้ยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นร้านขายยาเล็กๆ
อือ ๆ ๆ
หนึ่งคูหา
อืม
ซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะมียาแต่พวกยาเขาเรียกยาสามัญประจำบ้านเป็นหลัก อ่า
อืม
ปวดหัวตัวร้อน อะไรพวกเนี้ย ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ น้ำมูกไหล
เป็นแผล
ไอ
อืม
เออ เป็นแผล เอ่อ ปวดท้อง something อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะมียาที่แบบเป็นยา
อืม
เอ่อ สามัญประจำบ้านเป็นหลักประมาณนี้ อ่ะ ซึ่งมันอาจก็ ก็อาจจะไม่ได้มียา original แพงๆ standby ไว้ตลอดเวลา เพราะมันแพงแล้วก็ shelf life เนี่ยมันสั้น ยาเนี่ย อ่า ยาเนี่ยนะ shelf life มันสั้น ทำให้ร้านขายยาเล็กๆเนี่ยไม่อยากจะสต็อกยาเอาไว้ ไม่อยากสต็อกยาเอาไว้ ทำให้ยาพวกนี้ก็ไม่ได้หาง่ายนัก
Shopee มีเปล่า?
อะไรนะ
Shopee มีเปล่า?
ก๊อปปี้มี ก๊อปปี้ มี
Shopee Shop Shopee
อ๋อ Shopee อ๋อ เฮ้ย ไม่ได้เบิร์ต
Shopee Lazada
ไม่มี actually แล้วเนี่ย ยา ยาเฉพาะ เฉพาะแบบเนี้ย ขายออนไลน์ไม่ได้ ตามกฎหมายนะตามตามกฎหมายก่อนนะ
ขายออนไลน์ไม่ได้เลย
ไม่ได้ผิดกฎหมาย
อืม
ผิดกฎหมาย
อืม
อ่า ผิดกฎหมายนะครับ อ่า โอเค Shopee เลยเหรอ
<chuckles> เออ <chuckles>
อาครับผิดกฎหมาย
สะดวกเลยใช้โคด
ผิดกฎหมายครับ
สิบสิบ
<chuckles> ใช้โคดส่วนลดด้วย
<chuckles>
โอเค โอ้จิตใจ
เออ
ใจคอ ตีมูเลยเปล่าล่ะ <chuckles>
สิบสิบด้วยเนี่ยเออ
ซื้อยาจากจีนแม่งเลย เออไม่ได้ไม่ไม่ได้ถ้าตามกฎหมายจริงๆนะเบิร์ดนะก็มันผิดกฎหมายครับ
อืม
นะเพราะว่ายาเนี่ยที่เป็น
อืม แล้วร้านทั่วไปหายาก อืม
ยาที่เป็นโรคเฉพาะเนี่ยมันจะต้องจ่ายโดยเภสัชเท่านั้นไงประเด็นน่ะ
อือ ๆ ๆ
อืมทีนี้ Temu หรือไม่ใช่ Temu ไม่ได้ตัดสิทธิ์เลย Shopee Lazada มันก็จะไม่มีเภสัชใช่ไหมล่ะนะประมาณนี้นะก็ทำให้พี่ก็คิดว่ามันก็เป็นประเด็นประเด็นประมาณนี้ทำให้เอ่อแล้วนี่ยังไม่พูดถึงนะว่าตัวธุรกิจของโรงพยาบาลเนี่ยมัน
อือๆ
<coughs> กำไรหลักอยู่ที่ยานั่นแหละจริงๆแล้วอะคำถามคือถ้าจะข้อสองที่เมื่อกี้เราอ่านกันในเรื่องเนื้อข่าวเนี่ยคำถามคือมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นจริงเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอ่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยต้องวิเคราะห์กันนะซึ่งอย่างที่เราเห็นในราคาหุ้นเนี่ยว่ามันไม่ลงเลยก็อาจจะแปลได้ว่านักลงทุนมองว่าผลกระทบเนี่ยอาจจะจำกัดอ่าอาจจะจำกัดนะแล้วก็ความเป็นเป็นไปได้จริงว่าราคายาจะลดจริงๆเนี่ยนักลงทุนอาจจะมองว่าเกิดขึ้นได้ยากกับระยะเวลาของท่านรัฐมนตรีสี่เดือน
อืม อืม
<laughs> ด้วยอีกส่วนหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
อืม
อ่ามีเรื่องนี้ด้วยมี time frame เรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เขาดูมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆแล้วต้องบอกว่าเรื่องเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องใหม่นะไม่ใช่เรื่องใหม่เคยมีรัฐมนตรีเนี่ยว่าการเนี่ยนะครับพาณิชย์นี่แหละนะในอดีตเนี่ยแต่พี่จำไม่ได้ว่าสมัยไหนแล้วเพราะมันนานมากแล้วเบิร์ตไอ้เรื่องนี้มันคู่กันมาเป็นสิบสิบปีแล้วเบิร์ตเป็นสิบกว่าปีละสิบกว่าปีละแต่ว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวลดราคายาอะไรเงี้ยนะลองเพื่อนๆลองค้นดูได้มันมันมีผู้รัฐมนตรีเคยพูดเอาไว้แล้วพูดเอาไว้แล้วเรื่องคุมราคายาอ่าไม่งั้น
อืม อืม อืม
ไม่งั้นประเด็นเนี้ยมันคือไม่งั้นถ้ามันเกิดขึ้นครั้งแรกนะเบิร์ตมันต้องแบบมันต้องตูมตามอ่ะนึกออกไหม
อืม
เอออะไรเงี้ยแต่ว่าพอคนพี่ว่ามัน <coughs> ความเป็นไปได้จริงที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆอ่ะพี่ว่ามันไม่ง่ายนักไม่ง่ายนักเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยก็จำได้ว่าเคยหารือกับโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วด้วยหารือกับโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วด้วยแต่อย่างที่บอกไงว่าโรงพยาบาลเนี่ยมันค่ายามันเป็นธุรกิจหลักที่มันเป็นธุรกิจหลักเลยนะธุรกิจหลักเลยนะที่ทำให้โรงพยาบาลมีกำไรได้ทีนี้พี่คิดว่าต้องมาดูตรงนี้ต่อเบิร์ตเราอะมองในมุมนี้ใช่ไหมว่าราคายามันแพงใช่ไหมใช่ไหมแต่ความจริงแล้วเนี่ยพี่ว่าต้องดูจริงๆอ่ะต้องดูที่อะไรต้องดูที่กำไรของธุรกิจโรงโรงพยาบาลต่างหาก
อืม อืม ใช่ อืม
ต้องดูที่อัตรากำไรต่างหากว่าอัตรากำไรของธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยมันมากเกินไปหรือเปล่าตรงนี้ต่างหากที่ว่าเก็ตไหมเพราะ <coughs> เพราะมันคือรายได้หลักของโรงพยาบาลถูกต้องไหมดังนั้น key point ต้องถามว่าแล้วอัตรากำไรสุทธิอ่ะมันมากเกินไปหรือเปล่าอ่าซึ่งโดยปกติเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนนะครับจะมีอัตรากำไรสุทธินะอยู่ที่ประมาณนะครับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้โดยทั่วไปนะ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่กรอบนี้อ่าซึ่งถ้าพูดถึงถึงอัตรากำไรสุทธิเนี่ยที่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่คิดว่าเบสิกมากเลยของทุกๆธุรกิจในโลกนี้ถูกต้องไหม
อืม
อ่าก็แสดงว่าจริงๆแล้วกำไรที่มันเกิดขึ้นกับโรงพยาบาลอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มากผิดปกติหรือเปล่า
อืม
อ่าเพราะอัตรากำไรมันก็ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะอ่าแต่โอเคแหละมันก็จะมีบางโรงบ้างนะที่มันสูงเกิน mean ขึ้นไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ สิบห้าถึงยี่สิบ อะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันเบิร์ตมันก็มีเหมือนกันอ่าแต่ว่าส่วนมากเนี่ยโรงพยาบาลที่จะเห็นภาพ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 เนี้ยคือเป็นโรงพยาบาลที่มันแบบโอ้โหก็ต้อง extremely แบบหรูนะ lux super luxury อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างนั้นเลยเออถึงจะเห็นแบบ สิบห้าถึงยี่สิบ ได้อ่าอย่างเงี้ยอย่างยกตัวอย่างนะ บี ซี เอส อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวอย่างนี้ให้ดูได้แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ ยกตัวอย่างมาดูกันนะ บี ซี เอส ก่อนแล้วกันนะครับนี่อันนี้คือเอ่อบางกอกเชนฮอสพิทอลก็จะเป็นกลุ่มเกษมราษฎร์เกษมราษฎร์นะครับนะเนี่ยให้ดู net margin net margin ก็ สิบสอง เนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นปะเฉลี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้โอเวอร์อ่ะนี่ออกไหมมาดูอะไรอีกแกเอ่อ พี อาร์ ไนน์ แล้วกันอ่ะ พี อาร์ ไนน์ อ่ะ พี อาร์ ไนน์ นะเดี๋ยวจะให้ดูบางโรง พี อาร์ ไนน์ นะครับนะอันนี้ สิบสี่ สิบห้า เนี่ยใกล้เคียงถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่ก็อาจจะหรูนิดนึงแต่แต่มันมีไส้ในด้วยเบิร์ตไส้ใน พี อาร์ ไนน์ เนี่ยเขารับคนไข้ต่างชาติ
อืม
ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในสี่ ซึ่งกลุ่มคนไข้ต่างชาติเนี่ยก็ก็มีรายจ่ายอ่ะสูงกว่าคนไทยหลายเท่าอ่าแสดงว่ากำไรส่วนใหญ่มันมาจากคนไข้ต่างชาตินึกออกไหมอ่ะมาดู
อืม อืม
บี ดี เอ็ม เอส บ้างนะครับนะก็อันเนี้ยก็ประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ประมาณนี้นะก็เนี่ยอันนี้ก็อาจจะอยู่โซนถามว่าสูงเยอะไหมมันก็มันก็พรีเมียมอ่ะมันก็เป็นไปตามนั้นอ่ะนะครับอ่ะมาดูวิภาวดีบ้างอ่ะวิภาวดีนะครับนะวิภาวดีอ่านี่เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ล่าสุดนะครับ หกเปอร์เซ็นต์
อืม
เยอะไหมเยอะไหม
ไม่เยอะ
ก็ไม่เยอะนะเออ net margin หกเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เยอะนะอ่ะมาดูบำรุงราษฎร์ดีกว่าอันนี้น่าจะตัวท็อปแล้วอ่าอันนี้น่าจะตัวท็อปแล้วนี่ตัวท็อป <laughs> ตัวท็อปเลยโอ้โหโคตรเยอะ
โอ้เยอะเลย <chuckles>
ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่แต่แต่มันมีแต่ครับ
โอ้
แต่บำรุงราษฎร์เนี่ยคนไข้เนี่ยส่วนใหญ่คือต่างชาติเบิร์ดเกือบครึ่ง
อ้อ
เออเกือบครึ่งอ่าเห็นว่ามันมันมีมันมี
อ๋อ
detail ข้างในนั้นอ่ะเออมี detail ข้างในนั้นอ่ะนะครับนะว่าก็ก็กำไรที่มันเห็นเราเห็นนะมันก็อาจจะมาจากตัวอ้อบำรุงราษฎร์เนี่ยมีอีกประเด็นหนึ่งด้วยบำรุงราษฎร์เนี่ยนอกจากบริการที่แบบโหเรียกได้ว่าเขาเรียกว่า extreme แล้วกันนะ ประมาณนี้คือ supreme มากอะนะตัวบำรุงราษฎร์เนี่ยนะก็จะมีเรื่องนี้อีกว่าเอ่อบำรุงราษฎร์เนี่ยจะเป็นผู้นำในเรื่องของเทคโนโลยีในการเอ่อ treatment คนไข้
อืม
อ่าเช่นเช่นเป็นเทคนิคเอ่อใหม่ล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยบำรุงราษฎร์ก็มักจะแบบนำเข้า เทคโนโลยีเอ่อทางการแพทย์แล้วกันนะเออใหม่ๆเนี่ยเข้ามาอยู่เป็นคนต้นๆของประเทศเสมอๆอย่างเงี้ยเป็นต้นอ่ามันก็มันก็มีผลนะว่าอ่ะยกอย่างเช่นให้เห็นภาพง่ายๆเลยเมื่อก่อนอันไกลโพ้นเลยนะนะเราบอกว่าเฮ้ยเราผ่าตัดไส้ติ่งเนี่ยสิบเซนนะความยาวอ่ะอ่าก็ถูกหน่อยพอผ่าปืดตรงๆเลยเอาไส้ติ่งออกมาตัดกึบจบเย็บปิดจบอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าหลังๆเนี่ยเป็นแบบส่องกล้องเจาะรูสองรูเองเจาะจึ๊กๆข้างๆอะไรเงี้ยแล้วเข้าไปตัดจึ๊บๆแล้วก็ดึงจึ๊บออกมารูกระจึ้งเดียวเองพอพอพอแผลมันไอ้นี่แล้วเนี่ยมองถ้าไม่เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆให้เห็นภาพง่ายๆเฉยๆนะว่ามันก็เทคโนโลยีใหม่ๆมันก็
อืม อืม
require เอ่อ skill ทางการแพทย์ความรู้ทางการแพทย์เครื่องมือทางการแพทย์ที่มันอาจจะแพงขึ้นเอ่ออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอาอะไรเงี้ยก็
อืม
trade off กับการกับราคาที่มันสูงขึ้นเป็นต้นนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะนั้นสรุปสรุปเลยก็ดีพี่มองว่าก็เห็นด้วยกับตลาดว่า
อืม
<clears throat> โอกาสเกิดขึ้นจริงเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ยากอ่าทั้งในมุมของมิติทั้งทั้งเวลา time frame นะครับที่ท่านรัฐมนตรีเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนะครับนะแล้วก็ทั้งมิติว่ามันเป็นโครงสร้างที่ที่ของโรงพยาบาลเอกชนที่เขาต้องเอามาจ่ายไอ้ไอ้สาธารณไม่ใช่เขาเรียกอะไร facility ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเออให้กับคนไข้อะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่ว่าก็อาจจะเกิดขึ้นยากประมาณนี้ครับ
อืม
อ่า
อ่ะ นี่ผมไปดูโพสต์ที่คนแชร์เรื่องนโยบายเนี้ยใน Facebook อะ แบบสี่ร้อย
เออ
กว่าแชร์นะ แล้วดูคอมเมนต์ใช่ป่ะ
ครับ เป็นไงเป็นไง
ก็จะมีคอมเมนต์แบบ
เออ
เอ่อ เห็นด้วยที่สุดค่ะ เมื่อวานไปโรงพยาบาลมาคุณหมอแนะนำให้ไปซื้อยาข้างนอกเลยค่ะ ยาที่ใช้ปกติประมาณ สิบหก บาท ในโรงพยาบาลเม็ดละ เจ็ดสิบ บาทค่ะ
อา
อันนี้คนกดไลค์เยอะ ก็คือขออยู่แล้ว
อืม
บางทีหมอเขาแนะนำเองเลย
อืม ใช่ถูกต้อง
แล้วก็
ใช่ พี่หมอก็
ทีนี้
พี่ตอนนี้พี่รู้ครั้งแรกหมอก็เป็นคนแนะนำเอง
เออ ทีนี้มีเม้นต์อันหนึ่งไลค์เยอะสุดละ
อืม
ทำไม่ได้หรอกครับ เรื่องนี้คุยกันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว เป็นการคุยกันเรื่องเดิมๆวนๆซ้ำๆ ประเด็นคือ โอ้โห Net Profit Margin ของโรงพยาบาลแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะกำไรค่ายามันไป subsidize ต้นทุนอื่นๆ เช่นดอกเบี้ย ค่าจ้างพนักงานประจำ ค่าเสื่อมราคา ถ้าลดค่ายาลงแล้วโรงพยาบาลขาดทุนจะทำให้โรงพยาบาลปิดกิจการไปอีก ก็ยิ่งกลายเป็นภาระโรงพยาบาลรัฐ ขนาดทุกวันนี้ประกันสังคมยังไม่มีปัญญาจ่ายให้ครบ โรงพยาบาลเอกชนออกจากระบบประกันสังคมก็มากจนกระทั่งกระทรวงสาธารณสุขต้องไปขอร้องให้เอกชนช่วยกลับมารับประกันสังคมเถอะ
ใช่
แต่คนออก
ใครจะรับวะ
แล้วก็ไม่อยากกลับไปรับ เพราะรับแล้วขาดทุน
เออ
และบัตรทองทุกวันนี้ยังไม่มีปัญญาจะจ่ายโรงพยาบาลเอกชนยิ่งทำให้โรงพยาบาลเอกชนไม่อยากจะรับ
ใช่
ดังนั้นถ้ากดค่ายาให้โรงพยาบาลเอกชนขาดทุน supply จะหายไปอีกโรงพยาบาลรัฐจะเหนื่อยกว่าเดิม การแก้ปัญหาคือการเพิ่มจำนวนโรงพยาบาลเพิ่มจำนวนเตียงเพิ่มจำนวนหมอโรงพยาบาลรัฐหรือควรลดต้นทุนอื่นของโรงพยาบาลเอกชนเช่นลดภาษีหรือมี
ใช่
บี โอ ไอ เพิ่มเพื่อให้ supply เติบโตการไปคุมราคาเป็นการแทรกแซงที่สุดท้ายแล้วจะทำให้โรงพยาบาลเอกชนหายไปและจะยิ่งเป็นภาระของโรงพยาบาลรัฐปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกครับมีแทบทุกรัฐบาลรัฐมนตรีพาณิชย์อาจจะเก่งเรื่องค้าขายหาเงินแต่โครงสร้างต้นทุนโรงพยาบาลมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเช่นค่าพนักงานค่าเสื่อมดอกเบี้ยจะไม่มีเงินมาจ่ายต้นทุนเหล่านี้ทำให้โรงพยาบาลขาดทุนต้องปิดตัวทำให้โรงพยาบาลหายไปจากระบบจะต้องทำงานหนักกว่าเดิมอีกหมายถึงโรงพยาบาลรัฐแล้วโรงพยาบาลแต่ละแห่งลงทุนประมาณหลายร้อยล้านบางที่ดีหน่อยลงทุนหลายพันล้านหากไม่กำไรค่ายาเจ้าของก็ต้องไปหากำไรจากทางอื่นเพื่อมา
ใช่ ถูก ใช่ ใช่
cover ต้นทุนอยู่ดีครับโอ้โห
ใช่ถูกต้อง
ใครเม้นต์วะเนี่ยเป็น friend กับพี่ด้วยเนี่ย
อ๋อ ครับ
<chuckles>
พี่เดาออกเลยว่าใครอะครับ
เออ
<chuckles>
เหรอ <chuckles>
<chuckles> เดาออกว่าใครเลย
เออ
ขึ้นต้นด้วยตัว พี เปล่า?
เออใช่ <chuckles>
อ้อ รู้แล้ว <chuckles>
อ๋อรู้จักกันใช่ไหม
เออ ใช่ เขาชำนาญหุ้นโรงบาลครับ คุณป๊อป คุณป๊อป
อืมอ๋อรู้ชื่อด้วยอ่ะ <chuckles> เออเอ่ยด้วยอืมอืม
เอ่ยได้ เอ่ยได้
เออ
ครับ
อ่ะก็ประมาณนี้